ล ล ล ส ล ล
สีเขียว
ล ล 1 2
ศึกษาดี มีวินัย ใจนักกีฬา รักษาคุณธรรม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงของพวกเรา ชาวสีฟ้า โรงเรียนเทพมงคลรังสี จังหวัดกาญจนบุรี ได้ณบัดนี้
ตั้งแต่ครั้งสมัยอดีตกาล การยิ้มและการไหว้เป็นการแสดงการทักทายและความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นพวกเราจึงควรรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้ ให้คงคู่ประเทศไทยของเรา และให้คงอยู่สืบไป หลายร้อยปี ดีดัง เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชค ฉลกโลกสมัย เขารักคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนไทย ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อยพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่เช้า ไม่เคยว่าพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในพระธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ต่างชาติ มาคอยชี้ชี้ตาย เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีงดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการณ์มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู ปาเจ ราจาริยา โห ติ คุณุตตรา นุสา สกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูง จึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชกเขียนคุณความดี จับมือชี้ คุณธรรม รู้ทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำกาวหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสู ค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ สิเชิดชู ครูนาย ดวง ใจ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับโอ้โห งดงาม ทรงคุณค่าค้างไว้ก่อน ช่างภาพถ่ายก่อนครับอย่าเพิ่งลงครับ ป้ายทั้งหมดอย่าเพิ่งลงครับนี่คือผู้บริหารโรงเรียนเทพมงคลรังสีครับประกอบด้วยท่านผู้การสุภชาติถนอมมิตรท่านรองพรนิภาจิตนาแพทย์รองผู้การฝ่ายบริหารงบประมาณรองสฤษดิ์วิจิตรโชติรองผู้การฝ่ายบริหารวิชาการและคนที่สวยที่สุดตรงนั้นนะครับคือรองสุวิยาเย็นเยือกครับรองผู้การฝ่ายบริหารงานบุคคลครับวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะครับและคุณครูนภัสสรสุทธิกุลนะครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังสีกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ครับปรบมือด้วยนะครับ
ขอเสียงตบมือให้สีฟ้าหน่อยครับ
สีฟ้าน่ะโดนตัดคะแนน เพราะ